สวัสดีค่ะ มาทำบุญโลงศพกันนะคะ ทำบุญบริจาคโลงศพค่ะ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกเนี่ยค่ะ นะโมตัสสะ นะโมตัสสะ สามจบ เมตตา เมตตา คุณัง อรหัง เมตตา นะคะ เนาะ เดี๋ยวเรามาทำบุญโลงศพกันนะจ๊ะ ต้องเขียนด้วย นะคะ นี่ค่ะ ประจำวัน ขอบคุณนะคะ ดูก่อนนะ เราก็จะมาเขียนชื่อเราหยอดลงไปพร้อมกับเงินเนาะ ทำบุญโลงศพอะไรประมาณเนี้ย ปากกาไม่ติด อุ้ย ปากกาไม่ติด เอาปากกาเราดีกว่า ปากกาเราอยู่ไหน จะบอกนะลืมอยู่ในรถ จริงๆ ด้วย โอ้ นี่เจอแล้ว เราจะมาเขียนชื่อทำบุญโลงศพกันนะคะ บริจาคโลงศพ เอา ของเราก็จะไม่ติดอีกแล้วไง ติดจ้า สุชาวดี การบรรจง ทำบุญโลงศพ ก็มาถวายเพลกันค่ะ จำนวนเงิน ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามเนาะ ขอบคุณนะคะ ให้กำลังใจกันเด้อ มารับบุญด้วยกันเนาะ